แน่ใส่ได้ไหม ทำไมไม่เอาตัวใหญ่กว่านี้
เพราะว่าตอนนั้นโมโม่มันยังเด็กอยู่เพราะว่าก็เลยไม่รู้ว่าโมโม่จะตัวโตเยอะขึ้นไหม
จริงๆมันมีไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
อืม
อ๋ออ๋ออองตอง เห็นอะไรหรือเปล่าวะ โอ้ ผ้าห่ม
ผ้า โอ้โห
แหม อิงติงมาเล่นอะไรเนี่ยเล่นผีหลอกกลางวันแสกๆระวังเถอะเดี๋ยวผีจะมาหลอกเอานะ
โอ้โหแกล้งแบบเนี้ยโหคิดว่าพี่จะกลัวเหรออิงติงไม่กลัวนะบอกให้รู้เลย
พวกเธอทำอะไรกันอยู่ ฉันขอเล่นด้วยสิ
อิงติงอย่ามาล้อเล่นนะ
อิงติงแน่ๆ
มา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 ช่วยเอาโมโม่ไปเดินเล่นไป
หมาของเธอน่ารักจัง
อิงติงทำไมพูดแบบนี้ล่ะพูดแปลกๆนะ
อองตอง ไปดูน้องกันแกล้งกันแบบนี้ไป
ไปเมื่อไปเดินไป
อิงติงอย่านึกว่าแม่จะกลัวนะเล่นอะไรไม่เข้าเรื่องเลย
เฮ้ยแม่แล้วน้องอ่ะ
อิงติง
แม่กลัว
หรือว่ามันเป็น
อุ้ยดูนี่ไปขโมยแม่มา นี่ลองใช้เลย หืม หอมมาก
แม่แต่น้องอยู่นี่นะหรือว่าไอ้ที่มีพลังพิเศษหรือเปล่า
พลังวิเศษอะไรล่ะแม่ว่าน่าจะผีแหละ
ผีเหรอผีเหรอ มาตรงนี้ผีคงไม่ตามมาหรอกนะแม่
อยู่นี่
ดูทำอะไรพวกเราเลยพวกเรากลัวแล้ว
ไม่ต้องกลัว ฉันไม่ได้ทำร้ายพวกเธอ
ผีก็อยู่ส่วนผีไปสิจะมาทำให้พวกเรากลัวทำไม
อย่ามาหลอกพวกเราเลยนะ เดี๋ยวพวกเราจะทำบุญไปให้จ้ะ
ทำไมถึงมีแต่คนกลัวฉันล่ะ
แล้วเธอเป็นอะไรถึงตายล่ะ
ผ่านไปผ่านมาแถวนี้ บ้านหลังนี้ไม่เคยมีคนอยู่เลย ไปเล่นปิงปองข้างบนดีกว่า ที่นี่แหละ สถานที่ซ้อมปิงปอง เริ่มเลยดีกว่า เอาไหม เฮ้ย เฮ้ย ตั้งแต่นั้นมาฉันก็ไม่ได้ออกจากที่นั่นอีกเลย
แล้วทำไมต้องมาหาพวกเราด้วยล่ะ
ก็แม่ของเธอนั่นแหละอยู่ที่นั่นตั้งแต่สมัยยังเด็กช่วยฉันออกไปจากที่นั่นหน่อย
ฉันเหรอที่ต้องช่วยเธอ ถ้าอย่างนั้นน่ะ พาฉันไปหน่อยละกัน
ได้สิ
ผ้าผืนนี้เหรอ ผ้าผืนนี้ของเธอใช่ไหมจ๊ะ ฉันจะเผา แล้วจะทำบุญไปให้นะ อีกไม่นานเราก็จะเกี่ยวข้าวกันได้แล้วนะลูก
แม่นั่นใครอ่ะ
ไม่ใช่คนแถวนี้นะ ขอโทษนะจ๊ะ มาหาใครหรือเปล่าจ๊ะ
ฉันจะมาขอบใจพวกเธอตอนนี้ฉันกำลังจะไปเกิดใหม่แล้วนะ ขอบใจพวกเธอมากๆที่คอยช่วยเหลือฉัน
พวกเราก็เหมือนกันนะจ๊ะขอให้เธออะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
หายไปแล้ววะลูก เขาคงไปเกิดใหม่แล้วล่ะจ้ะ
อือหือ
ไปไปเข้าบ้านกัน
โอ้ยอย่าเร่งแท็กซี่ไฟมันแรงได้แค่นี้แหละ
ก็เร็วๆหน่อยสิ
รู้แล
โอ้ยังหนุ่มยังแน่นไฟหมดซะแล้ว
้ว ไม่ใช่ไฟถ่านจ้ะ
อ๋อเหรอ
พ่อค้าจ๊ะ ฉันขอซื้อข้าวเหนียวสิบบาทได้ไหมจ๊ะแล้วก็เอาน้ำหมูปิ้งราดบนข้าวเหนียวให้หน่อยจ้ะ
เอาน้ำหมูปิ้งราดบนข้าวเหนียว ได้ครับได้ครับ
พ่อค้าอันนี้ของเจ๊ใช่ไหม
อืม
อ่ะหนูพี่ให้หมูปิ้ง เอาไปกินเลย
ขอบคุณพี่มากนะจ๊ะ พี่ใจดีมากเลยค่ะแต่ หนูไม่เอาดีกว่าค่ะแค่ข้าวเหนียวหนูก็อิ่มแล้วค่ะไม่ไม่เป็นไรค่ะ
พี่ให้ฟรีไม่เอาจริงๆหรอ
ไม่เป็นไรจริงๆค่ะขอบคุณพี่มากนะคะ
ได้แล้วครับ
สิบบาทนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ ข้าวเหนียวกับน้ำหมูปิ้งเนี่ยนะ คงจะลำบากน่าดู
ดูท่าทางแล้วเนี่ยก็ไม่น่าใช่คนแถวนี้นะทำไมถึงให้หมูปิ้งแล้วไม่ยอมเอาไปกิน
<laughs> ฉันว่ามีไม่กี่เหตุผลหรอกเขาเห็นแกตัวใหญ่แล้วมั้งไซเบอร์เลอร์เธอขนาดเนี้ยใครจะไปกินอิ่ม
พ่อค้านี่หลอกด่าว่าฉันอ้วนเหรอคอยดูนะเดี๋ยวฉันจะไม่มาอุดหนุนร้านพ่อค้าอีก
หยอยอย่างนี้เดียว
ด่าอ้วนได้ไงแฟนยังไม่เคยพูดเลย
หมูปิ้งไหมครับหมูปิ้งไม้ละห้าบาทครับรสเด็ดเลยนะครับ
มาแล้วพี่ช็อป
มาสักทีนะยายตัวดีกว่าจะมาได้
ก็น้องเพิ่งทำการบ้านเพิ่งเสร็จอะทำเสร็จก็รีบมานี่ไงขอโทษได้ไหมล่ะ
หืมแกก็ได้แต่ขอโทษนี่แหละ
เออเออเออมา
หมูปิ้งไหมครับ
หมูปิ้งไหมจ้าไม้ละห้าบาทจ้า
ไม้ละห้าบาทครับ
เออเอาข้าวเหนียวสิบบาทเหมือนเดิมค่ะแล้วก็ขอน้ำราดหมูปิ้งเหมือนเดิมด้วยนะคะ
ได้สิครับ
พี่สาววันนี้พี่สาวไปเรียนเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อืมพี่ชื่ออะไรอะ
พี่ชื่อมิ้วแล้วเราล่ะ
อ๋อน้องชื่อคิว รอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ได้จ้ะ
ได้แล้วครับ
นี่ค่ะสิบบาท
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะจ๊ะ พี่ชอบทำแบบนี้ทำไม
คิว น้องเขาคนนั้นอะมารอบนึงแล้วตอนเช้าท่าทางคงจะกินไม่อิ่มลูกค้าพี่นะเอาหมูปิ้งให้เขาก็ไม่รับพี่ก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมอะดูท่าแล้วเป็นนักศึกษาถ้าขาดสารอาหารไปอะ คงจะแย่น่าดู
พี่ก็ใจดีไปได้แล้วจะมีตังค์จ่ายค่าเทอมน้องไหมเนี่ยฮะ
คิวเรื่องค่าเทอมเองอะ พี่เก็บเงินไว้แล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
ขืนยังเป็นพระเอกใจดีอยู่แบบเนี้ยยกร้านไปตั้งโรงทานที่วัดเลยดีไหม
อย่าคิดแบบนี้นะ คนเราอะอยู่ร่วมโลกกันก็ต้องช่วยเหลือกัน ห้าบาทสิบบาทอะอย่าคิดมากเลย
อืมอืมอืม
หมูสอดไส้
หนู ทำไมมานั่งกินข้าวเหนียวเปล่าๆอยู่ตรงนี้ล่ะ พี่ให้หมูปิ้งสามไม้เมื่อเช้าเนี่ยทำไมไม่เอา
คือหนูเห็นว่าพี่ก็ลำบากเหมือนกันนะคะหนูก็เลยไม่กล้ารับมาค่ะ
โอ้ยจะมาชวนกินบุฟเฟ่อะไรตอนสิ้นเดือนทั้งเนื้อทั้งตัวของฉันเนี่ยเหลืออยู่แค่สองร้อยจะดำเนินชีวิตยังไงให้มันถึงสิ้นเดือนโอ้ยหัวจะปวด มีอยู่แค่สองร้อยจริงๆกว่าจะถึงสิ้นเดือนอีก แล้วนี่จะไปไหนเนี่ยไปกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่ไปส่ง
งั้นหนูขอติดไปลงหน้าปากซอยได้ไหมคะ
ได้ได้มาขึ้นรถเลย
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
นี่แว่นของน้องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ พ่อค้านี่ ต้องขอบคุณเรื่องข้าวเหนียวที่สอดไส้หมูปิ้งมาวันนั้นด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับว่าแต่ น้องกำลังเรียนอยู่หรอ
ใช่ค่ะ ใกล้จบแล้ว
ดูท่าทางน้องแล้วอะน่าจะเป็นคนดีนะเอาอย่างนี้ไหมพี่จะหางานพิเศษให้ทำ
จริงเหรอคะ ได้ค่ะ หนูทำได้หมดเลยค่ะ
พี่มีน้องชายอยู่คนนึงชื่อคิว น้องอะมาสอนพิเศษน้องพี่นะ แต่ว่าค่าตอบแทนอะพี่ให้ได้ไม่มากหรอกน้องสนใจไหม
ได้ค่ะ งั้นไม่เป็นไรก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูติวให้ฟรี
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาคนเราอะทำงานก็ต้องได้ค่าตอบแทน
งั้นขอบคุณมากนะคะ
ไปให้พี่ช่วย ค่อยๆนะ ไป
เฮ้ย เอาโทรศัพท์มา
ไม่
ฉันบอกให้เอามาไง
ไม่ให้
จะเอามาไม่เอามา
ช่วยด้วย
ฉันบอกให้เอามาไง
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ เฮ้ย หยุดนะ หยุด
หมูปิ้งแม่จ้าหมูปิ้งไม้ละห้าบาทจ้า
คิว คิวเห็นมิวบ้างไหมอ่ะ พี่ไม่เห็นมาหลายวันแล้วอ่ะพี่เป็นห่วงมากเลย
คิวไม่เห็นนานแล้วนะพี่คิวไม่ได้เรียนพิเศษกับพี่มิวแล้วเพราะคิวจบไปตั้งนานแล้ว
แล้วเบอร์โทรอะคิวคิวได้ขอไว้บ้างไหม ขอเบอร์หน่อยดิ
ไม่มีพี่เหมือนพี่มิวจะไม่มีโทรศัพท์
แล้วถ้างั้นที่อยู่ที่อยู่ก็ได้คิวพี่ขอที่อยู่พี่มิวหน่อยนะ
คิวเคยถามแล้วแต่พี่มิวก็เหมือนไม่ค่อยอยากตอบเงียบๆอะพี่ แต่คิวรู้นะว่าพ่อแม่พี่มิวอะเสียชีวิตทั้งคู่เลยพี่มิวเลยต้องใช้ชีวิตลำบาก แถมต้องมาอยู่กับญาติญาติก็เลี้ยงดูไม่ดีอีก
พี่เป็นห่วงมิวอะ
ไม่เป็นไรพี่ หมูปิ้งแม่จ้าหมูปิ้งไม้ละห้าบาทจ้าหมูปิ้งแม่จ้าหอมๆเลยนะจ้าหมูปิ้งแม่จ้า
มิว
พี่มิว
มิวหายไปไหนมาชอบคิดถึงมิวมากเลยนะไม่เจอกันตั้งหลายปี นี่
ที่มิวหายไปเนี่ย เพราะว่ามิวไปเรียนหมอมาจนจบนี่แหละ
จริงเหรอยินดีด้วยนะ
ยินดีด้วยนะพี่มิว
แล้วคิวนี่ พี่ช็อปเป็นอะไรอ่ะทำไมพี่ช็อปถึงอยู่ในสภาพแบบนี้อ่ะ
เออคือพี่ช็อปลื่นล้มเมื่อปีที่แล้วเลยเดินไม่ได้คิวเลยต้องลาออกจากโรงเรียนมาดูแลพี่ช็อปแล้วก็มาขายหมูปิ้งแทนพี่ช็อปอะ
งั้นต่อไปนี้ทั้งสองคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเนี้ยมิวจะดูแลพี่ช็อปแล้วก็พาพี่ช็อปไปรักษาจนหายเอง ส่วนคิวอ่ะเดี๋ยวพี่อ่ะจะส่งคิวเรียนให้จบเลยนะ
จริงเหรอมิวขอบคุณมากๆนะคิว
ขอบคุณพี่มิวนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอก แล้วก็นี่อะ มิวซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดมาฝาก เพราะว่าเห็นว่าทั้งสองคนอ่ะน่าจะกินแต่ข้าวเหนียวหมูปิ้งกันจนเบื่อแล้วมั้ง ก็เลยเอาไก่ทอดมาให้แทน รับไว้สิ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณนะพี่มิว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมิวขอไปทำงานก่อนนะคะ
ขอบคุณนะจ๊ะพี่มิ้ว
ว่างๆก็มาหากันบ้างนะ
ไหนดูสิ
ไก่ทอดอะคิวแบ่งกัน
ได้ได้ได้
อ่ะ
ฮึ อะไรอะพี่ช็อปเฮ้ย
อะไรเนี่ย
ทองพี่ช็อปทองหุยดูดิพี่
เฮ้ย
โอ้
มีกระดาษด้วยคิว
อะไรอะพี่
นึกถึงวันที่กินข้าวเหนียวสอดไส้หมูปิ้ง วันนี้มิวจึงขอตอบแทนด้วยข้าวเหนียวสอดไส้ทองละกัน ให้พี่ช็อปเก็บไว้ในยามคับขัน หวังว่าทองเส้นนี้จะช่วยทั้งคู่ได้ มิวอยากจะขอบคุณความมีน้ำใจของพี่ช็อปและคิว ถ้ามิวต้องสู้เองโดยลำพัง คงไม่สำเร็จเหมือนในวันนี้
หนู ช่วยป้าซื้อโทรศัพท์หน่อยป้าไปหาย่าที่บางนา
เอางี้ไหมจ๊ะป้า เนี่ยฉันรอผ้าอบอยู่ ฉันก็จะไปบางนาเหมือนกัน ถ้าผ้าเสร็จแล้วอ่ะป้าไปกับฉันก็ได้
ไม่ดีกว่าจ้ะแค่หนูซื้อโทรศัพท์ป้าก็พอแล้ว
แต่ว่าถ้าป้าไปกับฉันอ่ะซ้อนมอเตอร์ไซค์ฉันไป ป้าจะประหยัดตังค์อีกหกสิบบาทเลยนะ
ป้าซ้อนมอไซค์ไม่ได้ ถ้าป้าซ้อนมอไซค์ป้าจะวูบทุกครั้งเลย หนูช่วยซื้อโทรศัพท์ป้าหกสิบบาทนะ
เป็นอย่างนั้นไป เอางี้ดีกว่า นี่ฉันมีอยู่ร้อยหนึ่ง ฉันให้ป้าหมดเลยนะจ๊ะ แล้วก็โทรศัพท์เครื่องเนี้ยฉันไม่เอา ให้ป้าเก็บไว้ เผื่อป้าเอาไปขายให้คนอื่น ป้าจะได้ตังค์อีกตั้งหกสิบบาทเลยนะ
หนูใจดีจริงเลยเป็นนางฟ้าเลยขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณนะจ๊ะ
อืมไม่เป็นไรป้า
ขอบใจหนูมากเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ นะ ไปบางนาดีๆนะ
หนู ช่วยซื้อมือถือป้าหน่อยได้ไหมป้าขายหกสิบบาทเองป้ากลับบ้านที่บางนา
แต่หนูไม่มีตังค์เลยอะค่ะ
ช่วยป้าซื้อหน่อยนะบอกแม่ช่วยซื้อโทรศัพท์ป้าก็ได้
แม่หนูไม่อยู่เลยค่ะ หนูมีอยู่สิบสองบาทกับอีกห้าสิบสตางค์ป้าเอาไปเลยนะคะ ขอให้ขายโทรศัพท์ได้นะคะ
ขอบใจนะหนู
พ่อแม่น้องไปไหนคะเนี่ย
พ่อไม่มาค่ะ แม่ไปกด เอ ที เอ็ม
น้าจะสอนอะไรให้นะคราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่าไปคุยกับคนแปลกหน้ายิ่งเฉพาะคนที่เราไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะมันอันตราย
ค่ะ
คุณคะ อย่าเพิ่งไปค่ะคุณ ช่วยซื้อมือถือฉันหน่อยค่ะ ฉันขายหกสิบบาท ฉันน่ะจะกลับบ้านที่บางนา แต่ฉันไม่มีเงินเลย ช่วยซื้อให้หน่อยนะคะ ฉันสาบานได้ฉันไม่โกหก ถ้าฉันโกหกขอให้รถชนตายเลยค่ะ
อะไรกัน เมื่อกี้ร้านซักรีดเขาก็ให้เงินเห็นอยู่ ค่าโทรศัพท์นี่หรือเปล่า เนี่ยสิบแปดมงกุฎแน่ๆเลย เที่ยวขอเงินคนไปทั่วเลยเนี่ย ไหนไปดูซิ ขอเงินใครบ้างเนี่ย เออ
หนู ไปซื้อถือมือถือป้าหน่อย ป้าจะไปหาญาติที่บางนา ป้าป้าไม่โกหก ป้าโกหกขอให้รถชนตาย
นี่ป้าทำอะไรเนี่ย
ป้าจะเอาโทรศัพท์มาขาย
จะมาคงมาขายอะไรในร้านผมไม่เอา มาวุ่นวายในร้านผมเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าหนีหมด แล้วป้ากินข้าวยังเนี่ย ถ้ายังไม่กินอ่ะ เข้าไปนั่งก่อน อ่ะป้าข้าวไข่เจียวอ่ะ กินซะนะ
ขอบใจจ้า พ่อนม พ่อนม
อ๋ออ๋อ ข้าวไข่เจียวสี่สิบบาท
ฉันจ่ายค่าข้าวไข่เจียว มือถือเนี่ยฉันขายหกสิบบาทพ่อหนุ่มให้ฉันยี่สิบบาท
อ่า ป้าเอาตังค์ไปยี่สิบนะ ส่วนมือถือเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าฉันจะเอามาทำอะไร เก่าขนาดนี้แล้ว แล้วป้ากินอิ่มอยู่ท้องแล้วอ่ะป้าก็ไปเถอะ แล้ววันหลังป้าก็ไม่ต้องมาแถวนี้อีกนะ
เต็งจ๋า
คุณคะ ช่วยซื้อมือถือป้าหน่อยไหมคะ ป้าขายหกสิบบาท ป้า กลับบ้านที่บางนา ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ ป้านะคะสาบานได้เลยค่ะว่าป้าจะเอาเงินกลับบ้านบางนาจริง ถ้าป้าโกหกนะ ขอให้รถชนตายเลยค่ะ
พอพอพอป้า มือถือป้าเก่าเก่า ฉันว่าป้าหน้าคุ้นๆนะ เหมือนฉันเคยเห็นที่ไหนก็ไม่รู้อะ
แต่ไม่อะค่ะนิสัยคุณจำคมผีอะค่ะ
อืม ฉันน่ะอยากจะช่วยป้าซื้อนะหกสิบบาท แต่ฉันไม่ได้กระเป๋าเงินมาเลย
เอางี้แล้วกันค่ะ คุณไม่มีเงินสดก็ไม่เป็นไรค่ะ ป้ามี คิว อาร์ Code
ป้าโทรศัพท์ป้าเก่าๆแต่ป้ามี คิว อาร์ code เห็นใจจริงๆถ้าจะอยากขายจริงๆเนาะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวป้าตามฉันไปเอากระเป๋าเงินที่รถนะฉันน่ะ จะซื้อมือถือป้าในราคาห้าร้อยบาท
ห้าห้าร้อยบาทเลยเหรอคะโอ้
ใช่
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ ป้าไม่ได้โกหกนะ
ฉันเชื่อป้า
โกหกลกชงตายเลยค่ะ
บอกแล้วป้าตามฉันไป
คุณคะ
คะ
คุณอย่าไปหลงเชื่อป้าคนนี้นะคะป้าคนนี้มาเดินขายโทรศัพท์ทุกวันไม่เห็นไปบางนาสักทีเป็นพวกสิบแปดมงกุฎต้มตุ๋นชาวบ้านนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณเงินห้าร้อยบาทของฉันน่ะอาจจะต่อชีวิตป้าก็ได้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีอ่ะเดี๋ยวกรรมก็ตามทันเองล่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ให้คำแนะนำ ไปป้า ป้ารถฉันจอดอยู่ตรงนี้นะ อ้าวคุณตำรวจคะ คุณตำรวจคะใช่ป้าที่เขาโพสต์ตามหากันในโซเชียลหรือเปล่าคะฉันว่าหน้าคุ้นๆนะคะ
อ๋อยายป้าบางนาหกสิบบาทขณะนี้นะครับคู่กรณีของเขาอะเต็มโรงพักไปหมดแล้ว
ฉันว่าแล้วจริงๆก็เป็นพวกสิบแปดมงกุฎนี่เอง
นี่ เธอบอกว่าจะให้ฉันน่ะมาเอาเงินห้าร้อยบาทที่แท้พาฉันมาส่งตำรวจหรอกเหรอยะ
อ้าวพูดชัดแล้วเหรอป้า
คุณตำรวจ ป้าอยากกลับบ้านบางนา
คุณป้าคะ
ข้าวป้าก็ไม่กินนะคุณตำรวจจะเห็นใจป้าแล้วคะ
คุณป้าไปบางพักก่อนไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตนำตัวคุณป้าไปที่โรงพักครับ
ป้าป้าไม่โกหก ป้าอยากกลับบ้านบางนา ป้าอยากกลับบ้านบางนาป้าอยากกลับบ้านบางนา
ป้าบางนาหกสิบ ไปบางพักก่อนนะจ๊ะ